สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ สดๆร้อนๆเราเพิ่งไปดู มินเนี่ยนมานะครับ ภาค 4 ใช่ไหม มิสเตอร์แสบแสบเกินพิกัดนะครับ Despicable Me นะครับของ Illumination นะครับ ก็ อันนี้เป็น market ราคา 490 บาทนะครับของเมเจอร์ นะจ๊ะ ไปแกะกันเถอะ ตัวใหญ่ดีนะครับ ถุงก็หนาแน่นด้วยเนี่ย ถุงดีนะ ถุงดี แล้วก็อ่านดูข้างหลังกันก่อน เพราะว่าตอนนี้น่าจะ ทำให้สะสม ดีกว่าเดิม นี่ เหมือนถุงมือไอรอนแมนเลยนะครับ AG 13คูณ2ก็คือ 2 อัน โอเค ไม่น่ามีอะไร มีถอดเข้าถอดออก มี ใส่ แว่น อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะที่ยิงลำแสงอะถ้าใครไปดูแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่รู้ ประกอบก่อนแล้วกัน ไป โอเค อันนี้คือเอาออกมาจากถุงนะครับ ทุกอย่างน่าจะอยู่ในนี้แหละ อ่านรายละเอียดกันแล้วกัน แก้วน้ำถังป๊อปคอร์นทำด้วยพลาสติก 80 ออนซ์ผลิตและจำหน่ายโรงงานผลิตคือ ดัลลี่ทอย อ่านว่าลองชวน จีนถ้ามันก็ไปไฟรึบโอเค นี่ยังจับ โอ้ มีเลอะด้วย เช็ด ไม่ออก ช่างมัน มีอะไรอีก มือขยับ ได้ นี่หน่อย อ๋อ แล้วก็มีเลอะอีกแล้ว โอเค อ๋อ เช็ดออก โอเคครับ แกะครับ ปาบครับ ว้าว ไม่ออก เฮ้ย ออกมาสุวะ โอ้ย ไม่ออก แป๊บหนึ่ง รู้แล้วทำไมแกะไม่ออก มันมีพลาสติกโอเค ผมโง่เองครับผม เดี๋ยวเคลียร์ก่อนโอ้ย ออกแล้ว โอ้ยโง่ ฐาน หนวด แว่นตาเรียบร้อยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ข้างหลังข้างใน กลวง โคตรเจ๋ง ก็แยกกันมาแบบนี้นะครับ มี แว่น ผมเรียกว่าอะไรวะ เลนเนาะ ไม่รู้ว่าเหมือนไซคลอปอ่ะแล้วก็หนวด แล้วก็ฐาน ขออนุญาต จัดฐานก่อนโอเค ฐาน นี่นะครับ Made in China เนี่ยมีล็อกของมันอยู่ นี่ไงล็อกก็ล็อก เข้าไหม ล็อกก็ล็อกก็ต้องเข้าสิ ตั้งได้แล้วหนึ่ง โอเคต่อไป แว่นไซคลอป ไซคลอปก็คือ อ๋อดึงได้นี่ อารมณ์เดียวกับไอรอนแมน ดึงกันนะมับ ยิงยังไง อ๋อเจ้านี่นะครับ แล้วก็เวลาไม่ยิงก็กดเลื่อนขึ้น ดึงอันนี้ได้ นี่นะ ดึงได้เป็นแว่นขยายถอยกลับ เจ๋งว่ะ ใส่ก่อน แบบนี้ แล้วก็หมุนกลึก ต้องให้กึก กึกไหม กึกแหละ ชีวิตเหมือนเอียงไหมไม่เอียงนะ อ๋อตั้งดีแล้วล่ะ โอเค ต่อมา ใส่หนวด ใส่หนวดใส่หนวด งับเรียบร้อย หน้าตาก็ จะขึ้นเงียบ หน้าตาจะประมาณนี้ ใช่ไหม อ๋อ โอ้ ด้วยความพยายาม โอ้ยไม่เข้า เข้าไหมแป๊บหนึ่ง โอ้ยเหนื่อยกว่าจะเข้าได้นะครับนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถอยออกมา จูจึง แล้วก็หมุนหนึ่งรอบ ด้านข้าง ด้านหลัง ก็อีกด้าน โอเค ความสูง เทียบกับ นี่กัน นี่ก็เพิ่งซื้อมาแต่ไม่ได้รีวิวเพราะว่ามันนานแล้ว ก๊อตนะครับ ประมาณนี้ โอเคไหมจ๊ะ นี่นะครับเท่าก๊อต ส่วนความสูงที่แท้ทรู ถ้าสุด อะไรอะสุดไอตัวหงอนข้างบน30 เซน30 เซนนะครับใส่ฐานด้วยตามนี้นะ โอเค นี่ปิดไฟ ชีวิตเราต้องปิดไฟ วับ ยังเอาอ่ะ เรียบร้อยเปิดไฟ ยังไงก็ไป ซื้อได้นะครับ มีเยอะอยู่ที่โรงหนังนะเมเจอร์นะครับ ไป ค่อยว่ากัน